สวัสดีครับ ผมโดนัทครับ ผมทำธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยว หน้าที่หลักๆ เดิม background ของผมมีหน้าที่ในการพาคนไปเที่ยวครับ แต่คราวนี้ผมก็อยากหาวิธีในการทำตลาดเพิ่มเติมด้วยเหมือนกัน วันนี้งานออนไลน์เป็นงานงานหนึ่งที่เราสามารถ feed คน หรือ feed ลูกค้าเข้ามาได้เยอะมากครับ ผมก็เลยวันแรกที่ผมได้รู้จักกับ Rich on Net จริงๆ เป็นวันที่ผมรู้จักจากคอร์สของอัลเบิร์ตผมไปเรียนของคอร์ส Passion to Wealth Passion to Wealth ก็คือคอร์สเนี้ยเขาบอกให้ผม copy คนสำเร็จ ปรากฏว่าวันนั้นผมก็ได้รู้จักพี่ยงพอดีครับ แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยพี่ยงอ่ะเป็นคนคนหนึ่งที่สามารถทำรายได้ปีหนึ่ง50 ล้าน ผมก็เลยเดินไปขอ copy เขาเลยครับ แต่วันที่เขาขอมา copy ขอเขา copy ปุ๊บเขาบอกว่าเนี่ยถ้าโดนัท ถ้าคุณอยากรู้วิธีการทำ50 ล้าน ภายใน 1 ปี ให้คุณสมัคร Rich on Net วันนั้นผมบอกเขาเลยครับว่าพี่ถ้าเกิดผมอยากรู้อย่างเงี้ย ผมต้องสมัครเท่าไหร่ เป็นหมื่นเลยไหมพี่ เขาบอกว่าสมัครแค่1,000กว่าบาทเท่านั้นเอง ผมก็สามารถได้คอร์สนี้ไปแล้วครับ เพราะนั้นวันนี้ผมก็เลยตัดสินใจทันทีครับ คืนนั้นก็สมัคร Rich on Net ครับ แล้วก็เคล็ดลับในการทำงานคือ ลงมือทำตามทันที อย่าคิดมากครับ มันไม่ได้เสียอะไร วันนี้แค่คุณโพสต์ครับ แค่คุณได้มีโอกาสทำการประชาสัมพันธ์ไป มันไม่ได้เสียอะไรครับ แล้ววันนี้เป็นการสร้างรายได้เพิ่มเติมให้กับคุณด้วย และคอนเทนต์ที่อยู่ใน Rich on Net มันคือคอนเทนต์ที่ดีจริงๆ วันนี้ผมได้เรียนรู้แล้ว แล้วก็ลงมือทำครับ ขอบคุณครับ